ใหม่เจริญปุระเต็มที่กับงาน หายใจแทบไม่ทัน ใหม่เจริญปุระแซบถูกใจคนดู สาบซ่อนรัก ใหม่เจริญปุระหายใจแทบไม่ทัน ใส่อารมณ์จัดเต็มฟาดกระทิง โซเชียลลุกเป็นไฟหลังจากโปรเจกต์ยักษ์ สาบซ่อนรักของค่ายทีวีซีนทางช่องสามโดยผู้จัดมือฉมัง ปิ่นณัฐนันท์ชวีวงศ์ที่สร้างบิ๊กเซอร์ไพรส์คว้าตัวแม่ ใหม่เจริญปุระมาเชื่อเฉือนอารมณ์เดือดกับแหม่มคัทลียา พร้อมด้วยสองพระนาง นิชาณัฐนิชา และกระทิงขุนณรงค์ออกอากาศไปได้เพียงสอง อี พี โดยเฉพาะกระแสของสองตัวแม่ ใหม่เจริญปุระ และแหม่มคัทลียา ที่ฟาดกันมันหยด แถมบรรดาลูกหลานของบ้านนี้ก็แซ่บไม่มีแผ่ว ที่น่าสงสารก็คงจะเป็นพระนางของเรื่อง อย่างกระทิงขุนณรงค์กับนิชาณัฐนิชา ที่สาดความดราม่ากันน้ำตาท่วมเช่นกัน วันนี้เลยเอาฉากขยี้ความมันมาให้ชมกันอีกหนึ่งฉาก ที่ก็ระอุไม่แพ้ฉากเปิดพินัยกรรมเลยทีเดียว กับฉากเปิดตัวแม่กระทิง และโชว์เหนือด้วยผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของกระทิงกับพ่อ เป็นตอนที่หง พี่ใหม่ ผาฤทัย พี่ก้อย แม่ของซัน กระทิง มาแฉให้ทุกคนในบ้านได้รู้ว่า ความจริงแล้ว พ่อของซันเป็นใครกันแน่ ในขณะที่แม่ของซันกำลังตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ก็มีคนให้พิสูจน์ด้วยการตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าซันเป็นลูกของพระทูจริงไหม หงมั่นใจในผลตรวจ เพราะตัวเองได้วางแผนล่อไว้ทุกอย่างแล้ว แต่เกมกลับพลิก เมื่อผลตรวจกลับยืนยันว่าซันเป็นลูกแท้ๆของพระทู งานนี้มีคนโดนแกงหลายคน หงช็อกกับผลตรวจและโมโหอาละวาดใส่ฤทัย เข้าทางพัทรา พี่แหม่ม ขยี้แผลซ้ำหง จนแทบแทรกแผ่นดินหนี ฉากนี้คนเยอะเรื่องยาวเช่นเคย ตามสูตรของบ้านนี้ว่าเล่นใหญ่ไฟลุก ทุกคนครบเต็มห้องโถง ฟิลส์ ผู้กำกับ ซ้อมยาวให้ทุกคนเข้าใจคิว และเหตุการณ์รวมทั้งหมด ทุกคนต้องตั้งสติสูงมาก เพราะบทเยอะ และมีจังหวะพูดกันทุกคน ต้องจำคิวกันวุ่นวาย แต่คนที่หนักก็หนีไม่พ้นพี่ใหม่ ที่ต้องฟาดทุกคนเหมือนเดิม ทั้งกระทิง พี่แหม่ม พี่ก้อย และบรรดาลิ่วล้อทั้งหลาย การถ่ายทำต้องแบ่งถ่ายเป็นกรุ๊ปๆ เรียงเหตุการณ์ปัญหา มีทุกรูปแบบทั้งคนเยอะ บทยาว จังหวะรับส่งของแต่ละคน และสถานที่ซึ่งจากเดิมเห็นว่ากว้าง พอเจอนักแสดงครบ ห้องก็ดูแคบไปเลย แถมยังต้องวางกล้องวางไฟอีก นักแสดงต้องระวังตัวกันให้ดี หูตาต้องไวมาก กว่าจะถ่ายฉากนี้จบ เก็บภาพครบทุกคน ก็เล่นเอาเสียงแห้งทั้งนักแสดงและทีมงาน ติดตามชมและลุ้นระทึกของฉากนี้ได้ ในละครสาบซ่อนรัก คืนวันอังคารที่ สิบสาม กันยายนนี้ ทางช่อง สาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus